ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านที่อยู่กับผมกังเกมเมอร์นะ วันนี้ก็อยู่เกม Minecraft กับ minigame Star Wars หรือ Galaxy War อย่างที่ขึ้นมาตอนนี้นั่นเองครับ
Escort the droid to the power core before we run out of time.
รอบ นี้เราเป็น รู้สึกจะเป็น อ๋อ เป็นนี้ครับ Attacker เป็น Attacker สงสัยต้องเล่นตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็ยิงก่อน นี่แหละข้อเสียของการเป็น Attacker มันตายง่าย โหทำไมรอบนี้ดาบเขียว ตายง่ายชิบ รอบหน้าเดี๋ยวเป็นในนี้ทหาร ฟันยากว่ะ โอเคมาต่อ เราก็ต้องใช้สูตรเดิมแล้วกันนะสำหรับการเป็น Attacker เดี๋ยวขอขึ้นไปจัดการตรงนั้นก่อน โอเคคิวไปอีกหนึ่ง สุนหมดสุนหมด เมื่อกี้ยิงเพื่อนแบบว่านั่น โอเคสำหรับตรงนี้ก็ลงมาได้แล้ว มาเล่น Attacker รู้สึกจะแหลกๆ เอาศูนย์หมด Access Killer รัว น่าจะเป็น Defender มากกว่านะเหมาะสำหรับเราอะ บุกคนอื่นก็ไม่เป็น เป็นแค่ฝ่ายรับ เอากดผิด เอาไม่ติด โอเค แอบเลย ค่อนข้างจะแย่ โอ้โห เข้าไปไม่ได้เลย เจโบบาสเตอร์นี่แล้วกัน ไฟในกระโห ตายอีกแล้ว เล่นถึงเมื่อไหร่จะไม่ตายเนี่ย เอาแดชเข้าไปด้วยรอบหน้า ใครยิงอ่ะ ศูนย์หมดศูนย์หมด ใครทักสกายมาตอนนี้ ไม่รู้ละตอนนี้ขอยิงก่อน วางระเบิดไปไม่โดนใครเลยโอเค ค่อนข้างจะแย่สำหรับแมตช์นี้ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูสกาย แหลกวุ้ย แบบสำหรับการถ้า Defender เขาเล่นกันอย่างดีอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนั้น โอ้โห ผ่านหน้าไปอย่างรวดเร็ว โอ้โหโดนลูกซอง นี่แหละประโยชน์ลูกซอง เป็นหมี รู้สึกหมีขอถ่ายรูปไว้ดีกว่าขี้เกียจเล่นละ เล่นไปรู้สึกจะแพ้
30 seconds.
โอ้โห นี่ขนาดเราชาร์จวิ่งอะนะ มันยังวิ่งเร็วกว่าเราอะ เป็นมือปืนเหมือนเดิมเลยว่ะ โอเค
Num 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 num.
จบ และคลิปนี้ขอจบไปแล้วเนี่ย ใครชอบก็ไลค์ subscribe จะไม่แชร์ครับผม มีอะไรติชมมันได้ไม่ต้องด่านะครับ ขอให้พลังสถิตอยู่กับท่านตลอดไปครับ จบแล้วครับ